กระรอกครับ ตอนนี้กำลังแอบส่องกระรอกนะครับ เจ้ากระรอกน้อยนะครับ มีอยู่ประมาณ เห็นอยู่แล้วสองตัวนะครับ ชอบมากินลูกตะขบนะครับ นี่วิ่งมาแล้วครับวิ่งแล้วนี่ ตัวนึงนี่ โดดลงใส่หลังคาครับ อีกตัวหนึ่งครับนี่กำลังวิ่งเนี่ย นี่ นี่ครับ นี่ไง ไต่ลงมาแล้ว วิ่งนะหลังคา ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้ น่ารักมากครับเพราะว่าที่นี่ไม่ค่อยจะ ทำอันตรายมันนะครับ จะเป็นต้นตะขบนะครับ หน้านี้มันก็ไม่ค่อยจะ ไปแล้วครับสองตัวนะครับ จะเป็นต้นตะขบ ซึ่งก็มี เช้าๆก็ประมาณ 3-4 ตัว นะครับ เดี๋ยวมันจะมีอีกต้นหนึ่งคือต้น ลูกเม่านะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ อยู่ด้านหลัง แล้วก็ได้เห็นดอกเหลืองๆนะครับ ดอกขี้เหล็กนะครับ ดอกขี้เหล็กป่านะครับ นกมันจะมีนกเหมือนนก พระราชินีนะครับ นกกระเทศนะครับ ที่นำมาปล่อยภูเขา เทือกเขาภูพานนะครับ มันจะเหมือนลักษณะเหมือนนกประหลอดนะครับ เสียงร้องมันจะเพราะมากนะครับ ก็เลย มันชอบมา เนี่ยดอกขี้เหล็กนะครับ มันจะมีพวก ตัวมิ้มตัว หลายๆอย่างนะครับ มาตอมดอกไม้ ดอกพวกนี้ก็เลย นกก็เลยมา ครับนั่นต้นนี้ก็มีนะครับเนี่ย ต้นขี้เหล็ก ธรรมชาติก็ยัง ความสมบูรณ์ก็ยังพอมีนะครับ แถวๆบ้านผม ซึ่งผมก็จะชอบมาดูตลอดนะครับ แต่ไม่ค่อยได้ถ่าย มันเข้าไปใกล้ไม่ได้นะครับ ต้องได้ซูม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เนี่ยเสียงฟังเสียงนกตัวนี้ครับ นี่นะครับ ต้นขี้เหล็กพวกนี้นะครับ นกเนี่ยที่ร้องเลยนะเสียงมันเพราะมากนั่งฟัง เพลิน ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณสวัสดีครับ